สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองโคมัตสึประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ สถานีโคมัตสึนะครับ ก็จะมี รถไฟให้บริการสองอย่างก็คือรถ รถไฟท้องถิ่นนะครับ หรือ local train นะครับ วิ่งผ่านสามจังหวัด แล้วก็ เป็น รถไฟชินคันเซ็นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเมืองนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนจัตุรัสนะครับ เป็นเหมือน square ของเมืองนะครับ เป็น junction ที่ ถ้านั่งรถชินคันเซ็นมาจะไปสนามบินก็ขึ้นรถบัสจากตรงนี้เพื่อไปสนามบินโคมัตสึได้นะครับ นี่ก็จะเป็น square ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานี รถบัสนะครับ นะ พื้นที่ facility ในตัวเมืองนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ตึกตรงนี้ ตึกนี้ก็จะเป็น อาคารของ มหาวิทยาลัยโคมัตสึนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสามวิทยาเขตนะครับ ตรงนี้คือวิทยาเขตหลักนะครับ ให้ สอนตรงตรงวิทยาเขตหลักเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับทางศิลปศาสตร์นะครับ พวกภาษาอะไรประมาณนี้ ส่วนวิทยาเขตที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นวิทยาเขตอาวาสึนะครับ จะสอน พวกเนื้อหาเชิงวิศวกรรมนะครับ แล้วก็อีก วิทยาเขตหนึ่งเนี่ย จำชื่อไม่ได้ อันนั้นก็จะสอนเกี่ยวกับการพยาบาลนะครับ บรรยากาศในเมืองนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสถานีรถ เอ่อ ไม่ใช่เป็นรางรถไฟนะครับ เป็นรางรถไฟ นี่ ส่วนตรงรางตัวที่สองนี่ก็คือรางของทาง น่าจะชินคันเซ็นนะครับ รางนี้ มันจะมี เอ่อ มันจะมีสอง สองรางเห็นไหม รางซ้ายกับขวานะครับ จำไม่ได้ว่าอันไหนเป็นของ เอ่อ local train อันไหนเป็นของชินคันเซ็นนะครับ เดี๋ยวเลย อ่า ส่วนตรงนี้นะ เห็นเขาบอกว่ากำลังสร้างตึกใหม่ของมหาวิทยาลัยนะครับ โอ้ ได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะชินคันเซ็นนะครับ อ่า ถ้าพูดถึงคำว่าโคมัตสึนะครับ ทุกคนก็ต้องคุ้นกันดีนะครับ เรื่องของ อ่า เป็น เป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์ของ เอ่อ พวก excavator พวกรถ ขุดดิน รถขนดินนะครับ รถดัมป์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ซึ่ง เอ่อ บริษัทโคมัตสึเนี่ยก็จะ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟโคมัตสึเลยนะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ เดินมาดู พิพิธภัณฑ์นะครับ อา เหมือนจะเห็นว่ามี วันนี้มีเด็กๆนะครับมาดูพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน เห็นไหมครับบรรยากาศนะครับ นี่ก็ชื่อบริษัทจะตั้งหราเลยนะครับ บริษัท KOMATSU นะครับ อา นี่นะครับ รถขุดดินนะครับ This is excavator and uh, I don't know uh, it's maybe a dump dump car นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตรงนี้เป็นเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับ ของ KOMATSU นะครับ จะแสดงให้เราเห็นถึงนี่ครับรถ เอ่อ เขาเรียกว่า อุ๊ย ๆ ขยับได้ด้วยนะครับ ขยับได้ด้วย <chuckles> เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าขยับได้ด้วยนะครับ โอ๊ย ๆ ๆ ขยับได้ด้วย ขยับได้ด้วย เฮ้ย ตอนมาตอนนั้นไม่เห็นขยับเลย นะครับ ดูสิเนี่ย อา ส่วนตรงนั้นนะครับผมเข้าไปดูแล้วนะครับ มันเป็นพิพิธภัณฑ์นะ พิพิธภัณฑ์ เฮ้ย แต่เมื่อกี้มันขยับจริง ๆ นะครับคุณผู้ชม ดูสินะ มัน มันขยับได้จริง ๆ นะครับ ขยับได้จริง ๆ อ้าว นิ่งแล้ว เฮ้ย เขาจะขยับอีกรอบไหมครับ? อา ไม่แล้ว เสียดายจัง เอ่อ ไม่ทันดูเลย ดูสิครับ ใหญ่มาก อันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูขนาดมือของผมนะครับ เทียบกับล้อ <chuckles> โอ้โฮ Oh my god Oh my god ใหญ่มาก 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 เอ่อ เดินได้ไหมเนี่ย น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ นี่ โอ้โฮ สำหรับช่างยนต์แบบเราหรือคนที่ชอบ เอ่อ ทาง Mechanical แบบเราเนี่ย อื้อฮือ บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ Amazing สุด ๆ ดูสิครับ ดูรถจกครับ รถตักดินขนาดยักษ์นะครับ ดูสิ โอ้โฮ คุณดู ดูกระบอกไฮดรอลิกนั่นสิ โอ้ จะบอกว่า สุดยอดมาก นี่เหมือนจะเป็น เอ่อ ใช้ในพวกงานเหมืองนะครับ นะ อืม ครับ อือ ดู ดูสายน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ โอ้โฮ เส้นใหญ่เบ้อเร่อ ใหญ่ ใหญ่เท่ากระบอกไฮดรอลิกบ้านเราเลย นะครับ อา อืม นี่ครับ สุดยอด เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับข้างอ่าส่วนนี้นะครับจะเป็น spec sheet ของเอ่อตัว KOMATSU เก้าสามศูนย์ อี ขีดสองนะครับ นะ นี่ อ่า พละกำลังนะครับ สองพันสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ น้ำหนักบรรทุกสูงสุดนะครับ เกือบ สามร้อย ตันนะครับ น้ำหนักรวมตัวรถก็เกือบเกือบ ห้าร้อย ตันไปแล้วนะครับ ความเร็วสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่านะครับนะ นี่สเปคยางนะครับ ยางอ่า อ่านี่นะครับ อือหือ ดูไฮดรอลิกที่ใช้ดันตัว กระบะนะครับ ใหญ่มาก นะครับ โอ้ย โอ้ช่างยนต์อย่างเราคนที่ชอบเครื่องยนต์กลไกเนี่ยมาเห็นนี่คงจะแบบ นะครับ ดูสิ นะบรรยากาศ โอ้วันนี้มีนักเรียนมาทัศนศึกษาด้วยนะครับ โอ้โห ดูสิ ใหญ่มาก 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 อ่าดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องควบคุมนะครับของ เอ่อ KOMATSU นะครับ เก้าสามศูนย์ อี นะครับ โอ้โห ใหญ่มาก คิดภาพดูถ้า เราต้องขับนะครับ นะ โอ้โห เบาะนุ่มซะด้วยนะ นี่มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อแบตเตอรี่ อุณหภูมิ ไฮดรอลิก oil pump นะครับ water temp นะ แรงดันน้ำมันนะครับ ความจุเชื้อเพลิง ความเร็วนะครับ นะ อ่า มี มีรอบ มี อาร์ พี เอ็ม บอกนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่า มีแค่เร่งอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอย่างอื่นนะ อ่า one pedal control นะครับ อึ๊บ เดี๋ยวให้โอกาสคนอื่นเขาได้เข้ามาดูบ้างนะครับ ดูสิเนี่ย นะ คุณคิดว่ามันจะมีรถกี่คันในโลกที่ เราต้องขึ้นบันไดเพื่อมาขับวะ โอ้โห โอ้ ตายตาย ยิ่งใหญ่ อ่านะครับ ต่อไปก็จะ เอ่อ ดูใต้ท้องรถนะครับ ลอดใต้ท้องรถนะครับ เหมือนลอดใต้ท้องช้างนะครับ นะ โอ้ ดูสิเนี่ย อื้อหือ มันเป็นยางจริงๆนะเนี่ย มันเป็นยางจริงนะเนี่ย ไม่ใช่โมเดลแล้วเนี่ย เป็นของจริงเนี่ย ดู โอ้โห โอ้โห my god โอ้ ตาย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  ความยิ่งใหญ่นี้ โอ้ นี่คือ แสงยานุภาพนะครับ ทางงานเหมือง นะ ของ เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะครับ แต่เหมือนกับว่ารถคันนี้จะประจำการอยู่ใน อเมริ อเมริกานะครับ แล้วก็ขนมาที่ญี่ปุ่นดูสิครับ อื้อหือ ยาง ล้อเดียวไม่เอาไม่อยู่ครับ ต้องเป็น สองล้อนะครับ ดูสิเนี่ย นี่ล้อใต้ท้องช้างของจริง <laughs> ออกแนวแมมมอสนะครับ เฮ้ โอ้ ใช้ไฮดรอลิกบังคับเลี้ยวนะครับ อ่า แล้วก็รองรับน้ำหนักด้วยไฮดรอลิกนะครับ นี่ โอ้ยแล้วสปริงไหนจะเอาอยู่วะเนี่ย จะไปโอ้ย เห็น เห็น เห็นเพลา เพลาขับหลัง โอ้ตายตาย นี่เออ อืม น่าจะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้าไหมครับ ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าไม่รู้ ไม่ค่อยรู้สเปคเหมือนกัน นะครับ แต่ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ มีเครื่องยนต์ขนาด สองพันเจ็ดร้อย แรงม้านะครับ นะ Engine Engine นะครับ หก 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 หกหมื่นซีซี What the โอ้โห เห็น radiator มัน โอ้ ตาย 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 หม้อน้ำ โอ้ my god เอ่อ นั่นคือเทอร์โบไหมอะ ใช่เทอร์โบไหมนะ อาจจะใช่ระบบอากาศนะครับ ไม่ชัวร์อาจจะใช่ใช่ใช่เทอร์โบแหละอืมนี่เครื่องยนต์ ไม่รู้ยังติดได้อยู่เปล่าแต่ดูจากลักษณะแล้วนะครับ ไม่น่าจะได้แล้วแหละ อืม ต่อไปนะครับ อืม อยากให้ดูยางจริงๆยางนี่คือแบบ ดูโอ้โหดูสิเนี่ยอืม ยอดยอด ครับ อ๋อ ถ้าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ถ้าเดาไม่ผิดนะ นะครับ คงจะเป็นเครื่องยนต์นะ ชนกับ generator นะครับ แล้วก็ อ่า จ่ายไฟให้กับมอเตอร์ข้างหลังนี้นะครับนะ อันนี้เดานะ เดา ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ อ่า เครื่องยนต์อยู่นี่ เครื่องยนต์ขนาด สองพันเจ็ดร้อย แรงม้าเนี่ยนะครับ นี่น่าจะเป็น generator ที่ใช้ปั่นไฟนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น generator แล้วก็นี่จะเป็นสายไฟ high volt นะครับ ที่ เอาไฟไปจ่ายให้กับ เพลาขับข้างหลังต่อนะครับ อ่า ข้างหลังนี่คงจะเป็นมอเตอร์นะ อืม โอเค โอเค นี่แค่เดา เดาไปงั้นแหละ ไม่รู้หรอก อาจจะจริง หรือไม่จริงก็ได้ ไปต่อ นี่นะครับ นี่นะครับ ความยิ่งใหญ่ของ KOMATSU นะครับ พี ซี สี่พัน นะครับ นี่ ดูสิเนี่ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก นะครับ โอ้โห มันจะมีรถสักกี่คันเนี่ยที่เราต้องขึ้นบันไดเพื่อไปขับเนี่ย ดูสิครับ ถามว่าในโลกนี้มันมีเครื่องจักรใหญ่กว่านี้ไหมก็มีแหละแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นไงไม่เคยเห็นของจริงนะ จะเห็นในวิดีโอ พวกพวกริเวอร์เลอร์อะไรพวกนั้นนะครับ แต่นี้เป็นแบบ เห็นกับตาตัวเองจริงๆไอ้ไอ้ ไอ้อาริกาโต เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับดูความยิ่งใหญ่นะครับ อ๋อ はいはい อ่านะครับเมื่อกี้เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์ตอนขึ้นบันไดนะครับเพื่อความปลอดภัยดูสิครับ แล้วก็ โอ้โห มันใหญ่มากจริงๆนะครับ โอ้เนี่ย โอ้ตายตาย มีน้อง กำลัง control อยู่นะ นะ เขาเปิดเป็นแบบว่า เอ่อให้เข้าฟรีนะเข้าชมนะครับดูสิ ใหญ่มาก อ่านี่ให้ดูหลังกระบะนะครับของ ตัว เก้าสามศูนย์ อี นะครับโอ้โห ใหญ่มากนะครับ นี่เขาคงต้องใช้ทำงานคู่กันแหละเนาะใช่ไหม สายไฮดรอลิก โอ้ my god โอ้ยตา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 ย เกินไปเท่าเท่ากระบอกไฮดรอลิกเราจริงที่เราใช้เนี่ยเอาแค่สายมันเนี่ย โอ้ อันนี้ก็เป็น control room นะครับเป็นห้องที่ใช้ control รถ
すごいね。
Komatsu พี ซี ซี สี่พันนะครับเป็นห้อง control Komatsu พี ซี สี่พันนะ มีจอดิจิตอลนะครับมี การบังคับนะครับนี่เห็นไหม สูงกว่า เก้าสามศูนย์ อี นะครับนะ มีแอร์นะมีแอร์มีแอร์ให้ด้วยนะ นะครับ โอเค นี่เป็นบริษัทโคมัสึนะครับอือหืออันนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบ headquarter นะครับที่จริงมันจะมี plant อยู่ตรงอาวาสุนะครับอาวาสุตรงที่ผมเรียนอยู่มันจะมี plant ที่ เหมือนกับเป็น plant ที่ใช้ในการประกอบหรือ ผลิตรถแมคโครแต่ไม่ใช่ไซส์นี้นะเป็นไซส์ทั่วไปนะครับจะมีโอ้ให้ซูมิมาเซน อ่านะครับกลับแล้วนะครับถึงเวลาเรียนแล้วตอนนี้มัน สิบโมงสิบหกแล้วผมมีคลาสสิบโมงครึ่งนะครับอันนี้เป็นสถานี โคมัสึนะครับเห็นไหมมันจะมีสถานี อ่าฝั่งชินคันเซ็นนะครับ กับสถานีของรถไฟ local train นะครับแต่คำว่า local train ของเขาเนี่ย <laughs> ไม่ได้เหมือนรถท้องถิ่นบ้านเรานะครับ local train ของเขาคือมันมันเป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นคล้ายๆกับ บี ที เอส บ้านเรานะครับแต่เป็น local train นะครับ สุดยอดเลยนะครับเทคโนโลยีความก้าวหน้านะครับนะ โอเคครับวันนี้ มีเท่านี้ก่อนเนาะ ข้างในนี้ก็จะเป็นพวก facility นะมีร้านอาหารของกินนะครับ ให้บริการนะครับโอเค ก็จากลากันไปด้วย ภาพข้างหลังนี้แล้วกัน ของ บริษัท รถแทรกเตอร์นะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับ KOMATSU นะครับ